وين أيامنا وين قضيناها، راحت بغمضة عين، يا محلى ذكراها.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาความปราณีความจำเริญจาก เอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบ แด่พี่น้อง ที่กำลังรับชมรายการผู้ก่อตั้งพบพี่น้องมุสลิมของวันนี้นะครับ วันนี้ที่เทปออกก็คือวันเสาร์ที่ 13 เดือนเมษายนพุทธศักราช 2556 นะครับแต่ขณะนี้จริงๆแล้วตัวผมเองนั้น จะอยู่กำลังตะวาฟอยู่ที่ มักกะห์นะครับ ผมและทีมงานรวมทั้งอาจารย์ยูซุฟพงกาวีอาจารย์คุณนาอีมอามีนอยู่เป็นสุขแล้วก็คุณญาติอีกประมาณ100 กว่าชีวิตนะครับขณะนี้อยู่ที่มักกะห์ แต่เทปนี้อัดเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะครับ ผมอัดรายการเพื่อที่จะมาเล่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นเมื่อเสาร์ที่แล้วให้พี่น้องฟัง สืบเนื่องมาที่ผมเล่าเมื่อเสาร์ที่แล้วที่รายงานกิจกรรมต่างๆของ ทาง TMTV ว่าเราเดินไปอย่างไรแล้ววันเสาร์ที่แล้วผมบอกว่า วันเสาร์ตอนบ่ายผมจะไปเข้าร่วมสัมมนาที่โรงแรมอเล็กซานเดอร์กับกลุ่มพี่น้องของเราซึ่งดูว่าการเมืองสมควรที่จะถึงเวลาแล้วที่จะต้องเดินหน้าผลัก ดันการเมืองให้เกิดขึ้นให้ได้ เพราะว่าขณะนี้นั้น ถึงแม้ว่าเราจะมีสสมุสลิมอยู่ในสภาแต่พลังต่างๆนั้นหามี จุดเด่นไม่ขณะนี้หมายความว่าสสที่มีอยู่ในสภาขณะนี้ที่เป็นมุสลิมนั้นนะครับไม่ได้มีพลังพอที่จะผลักดันสิ่งต่างๆซึ่งจำเป็นหรือที่มุสลิมชาวพี่น้องมุสลิมของเราต้องการนะครับ ก็ผมได้รับเชิญจาก สถาบันส่งเสริมจริยธรรมการเมืองการปกครองนะครับให้ไปเป็นผู้ร่วมสัมมนาในงานวันเสาร์ ที่ 6 เมษายนที่แล้วที่โรงแรมอัมบาสเดอร์นะครับ ผู้ที่มาร่วม สัมมนาวันนั้นหรือร่วมคุยกันวันนั้นก็มีท่านอารีเพนอุตสิงห์นะครับ คุณ บุญญา หลีเลดอดีตสวสงขลานะครับในมุกคุณมุกสุไลมานอดีตสสปัตตานีแล้วก็มีศาสดาพลโทดร.สมชาย วิรุณหผลนะครับก็ประธานของสถาบันสจม.นะครับแล้วก็มีคุณการุณกู้ใหญ่ มีอาจารย์ซาฟีอีนภากรซึ่งเป็นอดีตประธานของ สถาบันส่งเสริมจริยธรรมการเมืองการปกครองนี่นะครับท่านเป็นอดีตประธานอยู่ก็ มาเป็นผู้กล่าวนำแล้วก็ให้พบปะสังสรรค์กันก็มีเราตั้งไว้ประมาณ50คนสำหรับผู้ที่จะสนใจในเรื่องการเมืองพี่น้องอัลฮัมดุลิลละห์มากว่าจำนวนนั้นมาประมาณสัก65ถึงเกือบ70ท่านนะครับก็เป็นสิ่งที่ยินดีนะครับผม มีความรู้สึกจริงๆแล้วดีใจและภูมิใจกับพี่น้องมุสลิมของเราที่เข้ามาร่วม สัมมนากันคุยกันให้ความเห็นกันบอกเล่ากันต่างๆว่าความจำเป็นในการที่จะต้องมีพรรคการเมืองนั้นจำเป็นแล้วขณะนี้ในที่ประชุมผมก็บอกในฐานะผู้ก่อตั้ง พรรคมุสลิมสันตินะครับก็บอกให้พี่น้องฟังว่าเหตุผลที่ผมตัดสินใจตั้งเนี่ยตั้งไว้ก่อนเพื่อรอรับพี่น้องทุกคนนะครับไม่ได้ตั้งมาเป็นของผมเองเป็นของตัวเป็นพรรคของตัวเองหรือว่าเป็นพรรคของ TMTV หรือเป็นพรรคของมูลนิธิฮัมซะห์ไม่ใช่นะครับผมตั้งไว้โดยบนความคิดที่ว่าถ้าไม่เริ่ม มันคงเกิดยากอะครับ เอาเพียงชื่อก็จะต้องมานั่งถกกันคุยกัน3วัน5วัน10วันแม้กระทั่ง3เดือน10เดือนก็สรุปแล้วมันก็คงจะไม่เกิด การลงทุนการใช้เงินการ จะต้องมีออฟฟิศต้องมีอะไรอะไรหลายอย่างนะครับถ้าจะต้องมานั่งคุยกันแล้วก็ หาจุดเริ่มต้นผมเกรงว่ามันจะช้าเกินไปเหตุผลก็คือว่า ขณะนี้สภาเนี่ยรัฐบาลเนี่ยเข้ามาอยู่ได้ปีกว่าแล้วนะครับปีครึ่งแล้วเพราะงั้นเหลืออีก2ปีครึ่งเองที่จะมีโอกาสให้พี่น้องมุสลิมนั้นเข้าไปรับใช้พี่น้องมุสลิมในสภานะครับนั่นหมายความว่าอีก2ปีครึ่งเขาต้องยุบสภาแล้วเมื่อเขายุบสภาปุ๊บเขาก็ต้องประกาศเลือกตั้งใหม่โดยใช้รัฐธรรมนูญอันเดิมกฎเกณฑ์อันเดิมที่ใช้อยู่ในขณะนี้พี่น้องผมเล่าให้พี่น้องฟังแบบนี้นะครับว่าขณะนี้สถานการณ์เนี่ยหรือว่าองค์ประกอบในการที่จะได้สสเข้าไปอยู่ในสภานั้นตอนนี้ท็อปสูงสุดครับเป็นหากให้คะแนนก็1ใน10ก็อยู่ที่10อันดับ10แล้วไม่มีสถานการณ์อะไรดีเท่าณวันนี้แล้วนะครับนั่นหมายความว่ามีเวลาอยู่อีก2ปีครึ่งที่เราจะได้ปูพื้นแล้วเอาความจริงต่างๆหรือว่าบอกเล่าสิ่งที่ความจำเป็นที่ว่าเราจะต้องมีสสในสภาให้กับพี่น้องฟัง2ขณะนี้มันมีเขาเรียกปาร์ตี้ลิสต์ซึ่ง ทำงานง่ายทำงานง่ายมากจะเอาสสเข้าสภานั้นถ้าใช้ระบบปาร์ตี้ลิสต์แล้วโอกาสที่จะมีสสเข้าสภาสำหรับมุสลิมนั้นสูงมหาศาลเลยครับผมยกตัวอย่างพรรคการเมืองพรรคหนึ่งที่มีหัวหน้าพรรคชื่อคุณชูวิทย์ คุณชูวิทย์นั้นไม่มีจุดเด่นอะไรเลยนะครับนอกจากว่าทำการตลาดเก่งแล้วก็มีชื่อเสียงในการที่เปิดโปง สิ่งคอร์รัปชันอะไรต่างๆหรือว่า แหล่งการพนันคอร์รัปชันต่างๆก็ท่านทำเพียงนั้นเองได้สสมา4คน แต่เราในฐานะมุสลิมเนี่ย มีสิ่งดีๆต้องหลายอย่างถ้าเราเกาะกลุ่มกันได้ถ้าเราเป็นเอกภาพสสเราน่าจะมีอยู่ในสภาวันนั้นประเมินไว้ว่าน่าจะมีสัก10คนถ้าเราได้ปาร์ตี้ลิสต์สัก2ล้านคนนะครับถ้าเราได้ปาร์ตี้ลิสต์สัก2ล้านเราก็จะได้สสประมาณ 8-10 ท่านนั่นหมายความว่าเราจะมีรัฐมนตรีอย่างน้อยก็2คน รัฐมนตรีและสสนี่แหละครับจะไปเป็นปากเสียงเป็นตัวแทนให้กับพี่น้องในการที่จะบอกต่างๆให้กับรัฐบาลฟังว่าพี่น้องมุสลิมของเราต้องการอะไร ความทุกข์ยากของพี่น้องมีอะไรบ้างแล้วพี่น้องต้องการให้รัฐบาลทำอะไร ก็ยกตัวอย่างเช่นง่ายๆขณะนี้ เรื่องฮัจญ์นะครับเรื่องการไปทำฮัจญ์เรื่องการบริการเรื่องการดูแลเรื่องการมีอำนาจดูการดูแลขณะนี้การทำฮัจญ์ไม่ได้อยู่ในการดูแลของมุสลิม เป็นการดูแลของ กระทรวงวัฒนธรรมหรืออะไรสักอย่างนึงแหละครับแล้วก็ความเข้าใจศาสนิกอื่นเนี่ย มีความเข้าใจแต่ ไม่ลึกซึ้งพอเหมือนกับมุสลิมที่จะต้องไปดูแลมุสลิมเองนี่ความหมายของผมก็คือว่าถ้ามุสลิมดูแลมุสลิมเกี่ยวกับเรื่องฮัจญ์ผมว่าความสะดวกสบายความ เหมาะสมมันก็จะเกิดขึ้นผมยกตัวอย่างเพียงนี้ ตัวอย่างเดียวแล้วกันนะครับเพียงงั้นถ้าเรามีรัฐมนตรีถ้าเรามีสสเหล่านี้รัฐมนตรีเหล่านี้ก็จะเป็นปากเสียงให้กับพี่น้องมุสลิมของเราที่ได้รับความยากลำบากพอสมควรในการไปทำฮัจญ์ที่ผ่านมานะครับข่าวไม่ดีต่างๆฟิตนะห์ต่างๆที่เกิดขึ้นความยากลำบากต่างๆที่เกิดขึ้นกับพี่น้องมุสลิมของเราที่เดินทางไปทำฮัจญ์นั้นมีมาอยู่ตลอดเวลาแต่ ไม่มีการแก้ไขหรือมีกลุ่มคน หรือกลุ่มองค์กรพยายามจะแก้ไขแต่ก็ไม่มีพลังพอเพราะฉะนั้นนี่แหละครับคือพลังที่เราจะต้องรวบรวมให้ได้แล้วให้เกิดขึ้นจงได้นะครับนี่คือแนวคิดของทางผมที่ตั้งพรรคการเมืองหนึ่งตั้งมาก่อนเพื่อให้มันเกิดก่อนเสร็จแล้วเราก็มานั่งรวบรวมกันมานั่งมุชาวะเราะห์กันอย่างที่เกิดขึ้นนี่แหละครับอัลลอฮ์ได้จัดระบบไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนั้น ผมบอกกับพี่น้องว่า พรรคของเราหรือว่าพรรคมุสลิมสันติที่ตั้งมานั้น ตั้งมาเพื่อให้สำหรับพี่น้องทุกคนแล้วก็ขณะนี้หัวหน้าพรรค เลขาธิการพรรครองหัวหน้าพรรคพนักงานยังไม่มีสักคนหนึ่งนะครับก็ผมก็เลยเสนอไปบอกว่า คนที่มาประชุมวันนั้นนะครับ ประมาณเกือบ70ท่านนั่นนะนั่นหมายความว่าเขาเป็นคนที่สนใจเกี่ยวกับการเมืองเมื่อเขาสนใจเรื่องการเมืองเราก็เอาเขาคัดสรรมาเป็นปาร์ตี้ลิสต์ดีไหมนี่เป็นข้อเสนอที่ผมเสนอให้กับท่าน การุณกูใหญ่ไปพิจารณาดูนะครับว่า65ท่านหรือ70ท่านที่มาวันนั้นเนี่ย สมควรที่จะมาตั้งเป็นปาร์ตี้ลิสต์สำหรับพรรคของเราไหมเพราะว่าปาร์ตี้ลิสต์นั้นมีได้อยู่ถึง125คนเพราะงั้น คนเหล่านี้ที่ให้ความสนใจในเรื่องการเมืองที่มาประชุมในวันนั้นที่โรงแรมอเล็กซานเดอร์น่าจะได้รับเกียรติและได้รับการเชิญจากพรรคของเราถ้าพี่น้องทุกคนรวบสรุปว่าพรรคของเราน่าจะเดินนะครับน่าจะเป็นพรรคหนึ่งเดียวของมุสลิมในประเทศไทยและเป็นจุดศูนย์รวมของทุกท่านจะได้ระดมความคิดกันมาจะได้ระดมสภากำลังกันมาเพื่อผลักดันสิ่งที่เราอยากจะให้เกิดขึ้นหรือว่าสิ่งที่เราอยากจะให้มีสสในสภาให้มีรัฐมนตรีในรัฐบาลเกิดขึ้นถ้าเรารวมความคิดกันต่างๆถ้าเรารวมสภากำลังต่างๆแล้วก็ระดมความคิดต่างๆมาคุยกันจัดระเบียบให้ดีอินชาอัลลอฮ์ ผมว่าไม่เกินความสามารถของพี่น้องมุสลิมของเราในประเทศไทยนะครับขณะนี้สิ่งที่ผมกำลังทำอยู่ก็คือ กำลังตกแต่งทำที่ทำการพรรคอยู่นะครับก็อยู่ใกล้ๆโรงเรียนศาสนูปถัมภ์นี่แหละครับอยู่ใกล้ๆมัสยิดอันวาริสุนนะหรือว่าใกล้ๆที่ MTV นะครับกำลังให้เขาทาสีตึกอยู่นะครับแล้วก็พอทา ตอนนี้เรายื่นไป ให้กับกกต.เพื่อขอชื่อพรรคเพื่อขอ สอบเรื่องกรรมการต่างๆที่ผู้ก่อตั้งต่างๆนี่ก็ขณะนี้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับที่เหลือก็คือว่าเขามาดู ที่ทำการพรรคนะครับเสร็จแล้ว คณะก่อตั้งประมาณ15ท่านถึง18ท่านเนี่ยนะครับเขาก็ต้องประชุมกันเมื่อประชุมกันแล้วกกต.ก็มาประชุมด้วยเสร็จแล้วกลับไปเขาก็ทำเรื่องอนุมัติให้ เขาเรียกออกให้การจัดตั้งพรรคเสร็จสมบูรณ์นะครับรอให้มันเสร็จสมบูรณ์เท่านั้นเอง ขณะนี้เมื่อกลับมาจาก อุมเราะห์แล้วนะครับก็ผมจะกลับมาวันที่17ประมาณวันที่20ก็น่าจะได้พบกับดร.บรรจงโสมณีนะครับซึ่งผมขอ เข้าพบท่านเพื่อที่จะหาแนวร่วมในการเดินเรื่องพรรคการเมืองนะครับคุยกันไว้ครั้งหนึ่งแล้วแล้วก็นัดกันไว้ครั้งหนึ่งแล้วจริงๆแล้วพอดีผมต้องไปอุมเราะห์ก็เลยไม่ได้ไปพบท่านก็หวังว่าประมาณวันที่20จะไปพบกับดร.บรรจงโสมณีนะครับแล้วก็ อาจจะ21ของคุณทีมงานของ ยาเต็มทีวีนะครับคุยกับคุณอัชอารีไว้แล้วก็น่าจะวันที่21กลับมาแล้ว confirm กันอีกทีหนึ่ง21น่าจะขอพบคุณ อัชอารีเรืองปาดซึ่งเป็นผอ.ของยาเต็มทีวีนะครับแล้วก็จะขอไปพบคณะกรรมการของทางยาเต็มทีวีด้วย ท่านเชครีดอนั้นผมพบเรียบร้อยมาแล้วนะครับประมาณสักเดือนที่แล้วเคยคุยให้พี่น้องฟังแล้วเพราะฉะนั้นก็เราจะเดินเราพยายามรวม4ช่องนี้ให้ทำงานไปในแนวทางเดียวกันนะครับนั่นคือการมีพรรคการเมืองพรรคเดียวแล้วก็มีสสเป็นตัวแทนทำงานให้กับพี่น้องของเราเราจะเริ่มต้นด้วยแบบนี้นะครับผมจะเริ่มต้นเดินงานก็คือ1คุยกับ4สถานีทีวีนะครับเขาคือสื่อนั่นแหละครับเพราะสื่อเป็นหัวใจสำคัญในการที่จะเผยแพร่ข้อมูลเอาข้อมูลต่างๆไปให้กับพี่น้องที่ชมสื่อของ4สื่ออยู่ในขณะนี้นะครับนั่นก็คือ ลำดับแรกนะครับที่ผมจะทำ ลำดับที่2หลังจากนั้นก็จะเชิญโต๊ะครูของเราทั้งหมดนะครับนั่นหมายความว่าเชครีดอทางโต๊ะครูฟาริดเฟนดี้อาจารย์ฟาริดเฟนดี้อาจารย์ รอสกีนอีชาอาจารย์ของเราทั้ง5คนก็มีประมาณมองแล้วก็มีประมาณสัก10กว่าท่านนะครับก็จะเชิญท่านเหล่านั้นอุลามะของเรามาคุยกัน เรื่อง พรรคการเมือง ให้สนับสนุนพรรคการเมืองนะครับอุลามะของเราจะไม่เล่นการเมืองนะครับ นโยบายของเราก็คือว่าอุลามะจะเป็นคนดูแลให้คำแนะนำแล้วก็ดูเรื่องฮาลาลฮารอมต่างๆว่าอะไรสมควรทำอะไรไม่สมควรทำก็จะเป็นกลุ่มอุลามะซึ่งตั้งขึ้นมาแล้วก็มาให้แนวทางความคิดกับ นักการเมืองที่เขามีประสบการณ์ในการทำงานอยู่แล้วนะครับเพราะงั้นการจับ กลุ่มคน 2-3 กลุ่มนี้มารวมและมาร่วมมือกันทำงาน ผมคิดว่าน่าจะเป็นวิธีการที่ดีที่สุดในการที่จะผลักดันพรรคการเมืองให้เกิดขึ้นได้นะครับนั่นหมายความว่าอุลามะของเรา ก็จะมานั่งรวมกัน แล้วก็ดูว่า พรรคการเมืองนั้นหรือนักการเมืองนั้นต้องทำหน้าที่อย่างไรบ้างแน่นอนนักการเมืองนั้นเขารู้อยู่แล้วว่าเขาต้องทำหน้าที่อะไรนะครับแต่ของโต๊ะครูนั้นจะเป็นคนวาง มองดูเรื่องฮาลาลเรื่องฮารอมเรื่องเดินทางเรื่องแนวทางในการปฏิบัตินะครับเพราะว่าการทำพรรคการเมืองนั้นหัวใจของมัน คำถามที่จะต้องตอบก็คือว่าทำพรรคการเมืองเพื่ออะไร ผมตอบกับพี่น้องทุกคนว่าการทำพรรคการเมืองก็คือการดะวะห์อิสลาม นะครับพรรคการเมืองนั้นเป็นเพียงองค์ประกอบในการดะวะห์อิสลาม เมื่อเรามีพรรคการเมืองเมื่อเรามีอำนาจเราก็สามารถจะผลักดันการเผยแพร่อิสลามให้ออกไปได้ชัดเจนให้ออกไปถึงศาสนิกอื่นได้ด้วยดี ผมอธิบายแบบนี้นะครับอย่างเช่น มุสลิมถ้าเป็นสส ถ้าเป็นรัฐมนตรีแล้วจะต้องไม่คอร์รัปชันนั่นคือการดะวะห์อิสลามนะครับให้ ศาสนิกอื่นเขาเห็นว่ามุสลิมนั้นทำพรรคการเมืองด้วยความใสสะอาดทำพรรคการเมืองโดยไม่ต้องใช้สตังค์นะครับนั่นหมายความว่าสสของเรารัฐมนตรีของเราต้องไม่ซื้อตำแหน่งต้องไม่ซื้อเสียงเข้ามา ถามว่าสสงั้นสส จะเข้ามาเป็นสสได้อย่างไรถ้าไม่ซื้อเสียงนั่นแหละครับแนวคิดที่แตกต่างเพราะขณะนี้พอพูดถึงเรื่องพรรคการเมืองปั๊บเราจะบอกว่าไม่มีสตังค์และจะทำการเมืองได้อย่างไรพี่น้องผมจะพยายามทำสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นให้ได้โดยการผลักดันสิ่งเหล่านี้ด้วยการสนับสนุน จากพี่น้องทุกคนนะครับแล้วก็โดยการอนุมัติจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผมต้องอยากจะทำการเมืองที่ใสสะอาดที่ไม่ต้องใช้สตังค์ซื้อเสียงแต่การใช้สตังค์ต้องมีไหมครับต้องมีครับเพราะว่าทุกอย่างต้องใช้สตังค์หมดนะครับการเรียกประชุมการสัมมนาก็ใช้สตังค์หมดแล้วครับแต่ว่าสตังค์ไม่ได้เอาไปซื้อเสียงสตังค์หามาจากไหน หามาจากการทำงานของ มูลนิธิฮัมซะห์แล้วครับ สตังค์จริงๆแล้วนะจะมาจาก3สมุดนะครับโรงงาน3สมุดซึ่งเราไปลงทุนไว้ สักวันหนึ่งเราจะได้กำไร ถ้าการขายค้าขายของเราธุรกิจของเราเดินไปด้วยดี กำไรที่ได้รับปันผลออกมานี่แหละครับจะเอามาเป็นใช้ให้เป็นประโยชน์ไม่ใช่พรรคไม่ใช่ทำไม่ใช่ว่าเน้นพรรคการเมืองนะครับพี่น้องจริงๆแล้วผมเนี่ยเน้นการรักษา TMTV ให้อยู่ได้2การดูแลโต๊ะครูของเราให้อยู่กันแบบสะดวกสบาย3ดูแลครูของเราที่สอนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนศาสนูปถัมภ์นี่แหละครับแล้วก็ดูแลเด็กกำพร้า เด็กยากจนซึ่งเราดูแลอยู่แล้วนะครับแล้วขณะนี้เราก็ดูแลคนยากคนจนโดยการแจกข้าวสารโดยการแจก ไก่แจกน้ำปลาทุกวันทุกเดือนอยู่แล้วเราทำงานนี้อยู่ เมื่อไรเราได้มีเงินเราได้เงินมามากขึ้นเราก็จะใช้เงินเหล่านั้นแหละครับ เอามาดูแลสสเอามาดูแลรัฐมนตรีเพื่อเขาที่จะได้ทำงานเป็นตัวแทนของ พี่น้องมุสลิมนี่คือวิธีการคิดนะครับนี่คือแนวคิดที่ผมพยายามจะเดินให้ได้เราต้องหาสตังค์นะครับโดยการทำธุรกิจ เราต้องไปแสวงหาธุรกิจอีก 3-4 อย่าง 5 อย่างเพื่อให้มีผลกำไรมากขึ้นจะได้เงินมามากขึ้นแต่แน่นอนวิธีที่ง่ายที่สุดณขณะนี้ก็คือออกขาย3สมุดทั่วโลกให้ได้วันละ1คอนเทนเนอร์หรือ2คอนเทนเนอร์เงินจำนวน10กว่าล้าน15ล้านนั้นเรามองเห็นใกล้ มันคว้าได้อยู่แล้วนะครับเพียงเอาไปขายเอา3สมุดไปขายเมืองนอกให้ได้สักวันละสัก1หรือ2คอนเทนเนอร์ความฝันของพวกเราก็จะเกิดขึ้นนะครับนี่คือคำตอบว่าเงินเอามาจากไหนนะครับเงินเอามาจากการทำธุรกิจของ3สมุดของโรงแรมโมนาเพลสหรือว่าของการจัดสรรที่ดินจัดสรรและก็ธุรกิจอื่นๆอีกอย่างเช่น บะหมี่ซัมซัม น้ำพริก จะโรม หรือว่าปลากระป๋องโอ้เยอะแยะครับทั้งหมดเนี่ยเรากำลังพัฒนาอยู่เหล่านี้เป็นเงินกองกลางทั้งหมดซึ่งจะเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องของเราในพี่น้องมุสลิมของเราในประเทศไทยนะครับนี่คือสิ่งที่วันนี้ผมเน้นเรื่องการเมืองมากพอสมควรเพราะว่ามันเป็นข่าวดีและมันเป็นองค์ประกอบที่ดีที่สุดในการจะพัฒนาธุรกิจให้เดินยาวนานต่อไปแล้วก็จะมีเงินรายได้เข้ามาแน่นอนพี่น้องเรายังต้องการเงินมุดอรบะห์ของพี่น้องนะครับผมยังต้องจ่ายให้กับ Exim Bank 500 กว่าล้านเหมือนเดิมนะครับเพราะงั้นขอระดมมุดอรบะห์เข้ามาที่กองทุนละ100,000นะครับขณะนี้ ขณะวันนี้ที่ผมอัดเทปทำจัดอัดเทปรายการอยู่นี้ก็คือ3น่าจะเป็น396กองทุนแล้วนะครับหวังว่าเมื่อผมกลับมาก็จะเห็นสัก420หรือ430กองทุนที่จะโตขึ้นนะครับเพราะว่านี่คือหัวใจในการที่จะทำงานที่ผมเพ้อฝันที่พวกเราเพ้อฝันว่าจะทำให้มันดีเนี่ยแหละครับพรรคการเมืองการดูแลคนยากคนจนการดูแลเด็กกำพร้าการดูแลแม่ม่ายขึ้นอยู่กับความสำเร็จในการพัฒนา สามสมุดนี่เลยนะครับในการเอาสามสมุดไปขายในการ จ่ายเงินให้กับ Exim Bank นี่คืออนาคตของพวกเรานี่คืออนาคตของ TMTV นี่คืออนาคตของพี่น้องมุสลิมของเรานี่คืออนาคตของพรรคการเมืองที่จะทำให้มันเดินไปได้นะครับก็คือการได้มาซึ่ง เงินทุนที่จะไปจ่ายให้ Exim Bank แล้วขายของให้ได้ตามที่เราต้องการไว้นะครับพี่น้องก็เงินบางส่วนที่ได้มาก็ขณะนี้ตึกที่กำลังสร้างอยู่ที่โรงเรียนศาสนูปถัมภ์นั้นขณะนี้ขึ้นไปที่ชั้น 4 แล้วนะครับใช้เงินไปแล้วประมาณ15 ล้านเงินก็ยังขาดมืออยู่นะครับแต่อัลฮัมดุลิลละห์โชคดีที่ว่ากองทุนออมทรัพย์อิสลาม TMTV นั้นมีเงินไว้พอมีเงินพอสมควรก็เอาไปให้เขายืมแล้วใช้การก่อสร้างให้เดินไปโดยไม่สะดุดไว้ก่อนนะครับแล้วก็อีกโครงการหนึ่งคือ TMTV การแพทย์ก็อัลฮัมดุลิลละห์เดินไปด้วยดีนะครับขณะนี้ หุ้นเข้าไปที่300รู้สึกว่าจะ300กว่าหุ้นแล้วนะครับก็ขอให้พี่น้องดูอาให้พวกเรานะครับว่าการไปทำอุมเราะห์ของพวกเรานั้นได้รับการตอบรับและเป็นการอุมเราะห์ที่สมบูรณ์ที่สุด อยู่ที่นั่นพวกเราจะขอดูอาว่าสิ่งที่กำลังทำพวกเรากำลังทำกันอยู่นี้ขอให้อัลลอฮ์อนุมัติให้เป็นผลสำเร็จนะครับเพื่อความสะดวกสบายเพื่อการเป็นมุสลิมที่ดีเพื่อการเป็นตัวอย่างที่ดีเป็นอุมมะห์ตัวอย่างหรือว่าประชาชาติตัวอย่างให้กับศาสนิกอื่นเห็นว่ามุสลิมนั้นทำทุกอย่างได้อย่างสมบูรณ์เต็มที่จะว่าเรื่องการเมืองก็ทำได้การเศรษฐกิจก็ทำได้การสังคมและก็การค้าทุกอย่างก็ทำได้หมดก็ดูอาว่า สิ่งที่เราขอไปที่จะไปขอที่มักกะฮ์นั้นขอให้อัลลอฮ์อนุมัติแล้วขอให้พี่น้องนั้นมีความสุขนะครับแล้วก็ขอให้ดูแลสุขภาพตัวเองริสกีเพิ่มมากขึ้น อีมานเพิ่มมากขึ้นเพื่อที่จะเป็นเบาที่ดีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสำหรับวันนี้ขอจบด้วยคำว่าวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
وين أيامنا وين قضيناها، راحت بغمضة عين، يا محلى ذكراها.